สวัสดีตอนเช้าๆชมบรรยากาศยามเช้าๆเนาะหมอกก็ยังมีอยู่ยังขาวๆยังเห็นหมอกกับรับกับแสงพระอาทิตย์ ยามเช้าๆอันสดใสอันสดใส ยามเช้าๆตื่นเช้าขึ้นมาก็ชม หมอกชมไรของธรรมชาติยามเช้าๆ หมอกขาวๆยังมีอยู่ มันยังเช้าอยู่เนาะตอนนี้เช้าอยู่ บรรยากาศตอนเช้าๆก็ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนาะก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็เป็นอย่างนี้ อาทิตย์ก็แสงทอง บนฟ้า ของเราก็ขาวๆก็เป็นหมอกเนาะ